13 คนไทยรอดแล้วตม.รับกลับบ้าน หลังถูกหลอกทำงานในคิงโรมันสปป.ลาว 13 คนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานที่คิงโรมันสปป.ลาว ล่าสุดถูกส่งกลับแผ่นดินเกิดที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ 4 อำเภอเชียงของ หลังเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย ประสานหน่วยงานฝั่งเพื่อนบ้าน ช่วยส่งตัวกลับพร้อมขยายผลล่าแก๊งค้ามนุษย์ข้ามชาติ 9 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรแห่งที่ 4 เชียงของห้วยทราย พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้บังคับการสนับสนุนทางเทคโนโลยี หัวหน้าชุดฝ่ายอำนวยการชป TICAC พันตำรวจเอกมนุวัฒน์ กอสนาน ผู้กำกับด่านตม.เชียงแสน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ประจำจุดตรวจบุคคลและยานพาหนะ ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงอำเภอเชียงของ ทีมสหวิชาชีพ จังหวัดเชียงราย ร่วมรับตัวคนไทยที่ร้องขอความช่วยเหลือ จากการถูกหลอกไปทำงาน ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำคิงโรมัน เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว โดยมีผู้แทนฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงในพื้นที่ ร่วมรับตัวคนไทยจำนวน 13 คน โดยด่านตม.เชียงแสน และหน่วยความมั่นคงอำเภอเชียงของ ได้ประสานความช่วยเหลือผ่านกลไกความร่วมมือความมั่นคงระหว่างชายแดน กับคณะกรรมการเฉพาะกิจช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวแขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว ซึ่งมีเจ้าหน้าที่แขนงกงสุลแผนกการต่างประเทศ พร้อมเจ้าหน้าที่ด่านตม.สากล ขัวมิตรภาพ 4 นำตัวผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือมาส่งมอบให้กับฝ่ายไทย ที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ 4 อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ก่อนหน้านี้ทางคนไทยทั้ง 13 คนได้ติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทาง TICAC ชุดปฏิบัติการ เมื่อเจ้าหน้าที่ TICAC และสหวิชาชีพได้สอบสวนเบื้องต้น ในกลุ่มส่วนใหญ่ถูกชวนไปทำ call center หลังได้ผ่านพิธีการเข้าเมืองและปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคติดต่อ เจ้าหน้าที่ตม.เชียงของฝ่ายความมั่นคง จะนำตัวส่ง LQ เพื่อกักตัวและปฏิบัติการขยายผลเกี่ยวกับขบวนการขนคนข้ามแดน ขบวนการค้ามนุษย์ และกลุ่มขบวนการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติต่อไป
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580